สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช
คุณผู้ชมคะที่นี่นะคะไม่ใช่เพียงพิพิธภัณฑ์ธรรมดา แต่คือคลังแห่งชีวิตที่ถักทอด้วยกาลเวลา โครงกระดูกสูงใหญ่ที่เล่าขานความลี้ลับซากดึกดำบรรพ์ที่กระซิบเรื่องราวในอดีต ไปจนถึงเหล่าเต่าหอยและแมลงน้อยใหญ่ที่บอกเราว่าธรรมชาตินั้นมหัศจรรย์เพียงใด วันนี้ตามก้องไปเจอนี่จะพาคุณผู้ชมนะคะ เปิดประตูสู่โลกธรรมชาติวิทยาที่พิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ ตามก้องไปเจอนี่นะคะ พามาเช็คอินกันที่มหาวิทยาลัยชื่อดังกลางกรุงเทพมหานครเลยนะคะ แต่ที่นี่นะคะไม่ได้เด่นแค่เรื่องเรียนอย่างเดียวนะยังมีพิพิธภัณฑ์ที่เราเก็บไว้เป็นเรื่องราวของธรรมชาติมาไว้ครบที่นี่เลยค่ะ นั่นคือพิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อยากรู้ใช่ไหมคะว่าด้านในมีอะไรมีค่ะ ไปชมได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับน้องปันน้องปันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องปันเป็นนักศึกษาปริญญาเอก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐรัตน์เกิดกิจค่ะ ปัจจุบันเป็นนิสิตปริญญาเอกของภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
นี่ปันขาที่นี่คือ
ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
มันเป็นยังไงพิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยาคือ
เป็นตัวอย่างค่ะที่มีการค้นพบทั้งในประเทศแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ได้รับบริจาคมา ก็คือมีจากต่างประเทศด้วยค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติทั้งหมด
ใช่ค่ะ ห้องใหญ่นะคะก็จะเป็นโครงกระดูกสัตว์ค่ะ รวมถึงมีพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังด้วย แล้วก็ยังมีเต่านะคะตะภาพ มีห้องแมลงค่ะ แล้วก็มีห้องหอยน้ำจืด รวมถึงห้องที่รวบรวมตัวอย่างของอาจารย์ที่ได้ทำการวิจัยเอาไว้ค่ะ
อ้าวห้องแต่ละห้องมีอะไรบ้างไปค่ะไป เรามาถึงที่ห้องแรกกันนะคะ ของพิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยานะคะต้องไปในข้างหน้านี่คือเป็นโซนเกี่ยวกับราชวงศ์ของประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพิพิธภัณฑ์เนี้ยค่ะถูกจัดตั้งตั้งแต่ปี สองห้าสามศูนย์ ค่ะ โดยทางราชวงศ์
อืม
หรือข้างหลังตรงเนี้ยก็จะเป็นคอลเลกชันที่ได้รับบริจาคมาค่ะ ก็จะเป็นของ
อืม
รสี่รห้าทั้งหมดเลยค่ะ มีทั้งตัวที่เราเจอในไทยค่ะ แล้วก็มีที่ต่างประเทศเป็นคอลเลกชัน
อย่างนี้ตัวอะไรลูก
เป็นอามาดิโลค่ะ
เมืองไทยมีไหม
ไม่มีค่ะ
โอ้ของแปลกๆเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้เป็นปูเจ้าฟ้าค่ะ
เป็นสีขาวดำจริงๆ
ใช่ค่ะ
มันเกิดขึ้นธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
และนี่คือปูราชินีเป็นสีธงชาติจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนเป๊ะ
เหมือนเป๊ะค่ะ
โอ้ my god
ค่ะ อันนี้ที่เราจัดให้เขาอยู่รวมกันเนี่ย เพราะว่าเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นชื่อของราชวงศ์ทั้งหมดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรค่ะปัจจุบันยังไม่รู้ว่าสูญพันธุ์ไหม
เดี๋ยวก็ดูหน่อยลูก สาบสูญเหรอลูก
ยังไม่พบมากกว่าค่ะ
ตายแล้วอ่ะไปดูต่ออันนี้เป็นกระดูกใช่ไหมคะลูก
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกกระดูกศีรษะค่ะของสัตว์อย่างจระเข้ตัวเนี้ยค่ะ
ปัน จระเข้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอะ
ค่ะ เป็นจระเข้น้ำเค็มค่ะ
นี่ตัวนี้ใหญ่ประมาณกี่เมตรถ้าเกิดมีทั้งตัวน่าจะเยอะนะ
โอ้ยมากมากกว่าสองเมตรแน่นอนค่ะ
โอ้โห
ข้างล่างตรงนี้เป็นวาฬ แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นโครงเฉยๆ
โอ้ปลาวาฬทั้งตัวอันนี้เป็นเต่า
ค่ะ ใช่ เป็นเต่าทะเลค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเต่าบก สังเกตลักษณะเท้าจะต่างกัน
อืม แล้วนี่ตัวอะไรคะลูกชะมด
ใช่ค่ะ
อ๋อชะมดชะมดเช็ดเปลี่ยนพระโอรสเป็นชะมดหนังเปาวุ้นจิ้นนะลูกฉายอยู่ช่องสามแล้วนี่อะไรลูก
ค่ะ ตะโขงอยู่ข้างบนค่ะ
เนี่ยเหรอ
ค่ะ ข้างบนตรงนี้ขึ้นขึ้นโครงแล้วเป็นตะโขงส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ได้รับการบริจาคมา หรือว่าเราไปเก็บเพื่อใช้ในการศึกษาวิจัยค่ะ อย่างข้างหลังตัวนี้ก็จะเป็นสมันค่ะ
อืม
สมัน
สมันนี่เป็นเป็นสัตว์สงวนนี่ใช่ลูก
สูญพันธุ์แล้วค่ะ หัวเนี่ยเราจำลองขึ้นมา เขาจะจำลองสถานที่ที่เขาอยู่อาศัย ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าเขาอยู่ในพื้นที่ราบ อย่างข้างหลังตัวนี้ก็เป็นพยูนค่ะ
อ่า
อันนี้ของจริงค่ะนะคะ ถ้าดูด้านใต้จะเห็นว่ามีรอยฝีเย็บค่ะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมอะค่ะ มันก็จะมีความใกล้ชิดกับมนุษย์เพราะเราก็
อ๋อเหมือนรอยผีเย็บจริงๆอ๋อต่อค่ะ
ค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ว้าว
คุณน้ำพายขึ้นมาร้านไหนคะเนี่ย
ร้านนี้คือปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างค่ะเป็นสินค้าโอท็อปแบบชนิดคัดพิเศษ
โอ้ เขาบอกว่าของคุณเป็นยังไงบ้างนะเล่าสิ
กรอบและอร่อยค่ะ
ของเขาไม่ได้กรอบธรรมดานะกรอบนอกนุ่มในนะ
อ่า
สองรสชาตินะคะ มีรสดั้งเดิมกับรสลาบนะคะ ดั้งเดิมจะเปรี้ยวกลมกล่อมรสลาบจะเปรี้ยวเผ็ดค่ะ
แป้งขนมปังกรอบคุณล่ะคนชอบขอใช่ไหม
ใช่ค่ะไปผสมกับข้าวอร่อยนะคะ
แป้งเขาบาง แล้วแป้งเขาบางไม่หนานะแล้วก็มีเกล็ดขนมปังกรอบนะคุณเวลาผสมข้าวแล้วกินเข้าไปแล้วกับคลุกกับข้าวมันอร่อยมาก
อ๋อ เหลือรสมากกล่องกี่บาท
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยค่ะ
นี
กล่องใหญ่สองร้อย
่
หนึ่งร้อยบาทใหญ่ขนาดนี้นะคะไม่ต้องกังวลเรื่องก้างด้วยนะ
เออ เออ
ใช่ค่ะไม่มีก้าง
เออ
นี่ค่ะ
เลยค่ะ
สองร้อยบาทเท่านี้ค่ะกินทั้งครอบครัว
เขาแกะมาแล้ว
โปรโมชั่นซื้อสิบแถมหนึ่งค่ะ
โอ้ย
อ๋อ บอกแล้วงานนี้ที่โปรแฟร์เรานะคะราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
ปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างห้ามพลาดค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห อันนี้ดีมากชอบมากเพราะเป็นข้าวหลามจิ๋วสูตรบานคนทีนะครับอร่อยยังไงคะคุณพี่
อร่อยก็คือมันมีความหวานมันในตัวของมันนะจ๊ะ
อันนี้อันเท่าไหร่คะ
กระบอกละยี่สิบห้าบาท ถ้าเป็นเซตก็คือสี่กระบอกหนึ่งร้อยบาทมีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำมาจาก
มานี่เลย นะ
เรียนต่อให้ดูค่ะนี่นะมึงนี่นะมึง ของเขาเนี่ยไม่มีหน้าเป็นกะทิสดโห
อืมอร่อยอ่ะ
มาได้ค่ะที่ร้านข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากไปเจอกันแน่นอนเลยนะคะวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ถึงสามสิบกันยายนนี้นะคะที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองค่ะ
เจอกันนะคะชาวระยองฮิ
ราคาสินค้าจับต้องได้และมีโปรโมชั่น
เหรอ อ๋ออย่าลืมไปชิมนะคะชาวระยองค่ะอาหารต่างถิ่นอร่อยอร่อยยกมาเสิร์ฟจากลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ทุกร้านด้วยค่ะ ไปชิมอาหารกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ว้าว
ลิ้นติดโปรแฟร์ ไม่หนูรู้เรื่องเยอะจังเลยอ่ะ
ภาคนี้เราจะศึกษาหลาย ๆ ตัวค่ะ แต่ว่าแล้วแต่ว่าเราอยากจะศึกษาเป็นตัวไหน อย่างของหนูจะศึกษาเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินพวกแมลง
อ่ะแล้วแล้วเพลงที่ทาทายังนั้นหนูเคยท้องร้องได้ไหมรักตาสิทธิ์ไอตาสิทธิ์เนี่ย
น่าจะเก่าไปนิดนึงค่ะแต่แต่
เก่าไป อันนี้คือหอยมือเสือ
ค่ะ
ที่ใหญ่ที่สุด
ชนิดที่ใหญ่ที่สุดค่ะ อย่างอันนี้ก็จะแสดงเป็นโครงสร้างเปรียบเทียบอะค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังโครงร่างแข็งภายในค่ะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นฝีมือของนิสิตในภาควิชาตัวนี้หนูต่อเองค่ะตอนเรียนปตรี
โอ้หนูเก่งมากเลยเนาะ
อันนี้เป็นกะโหลกช้างค่ะ ถ้าเราสังเกตลักษณะฟันเนี่ยจะเห็นเลยว่าแผ่นฟันเขามีหยักๆเอาไว้เคี้ยวพืช
นี่ฟันเหรออ๋อฟันเป็นอยากๆเหมือนเขาแตะจริงๆอ่ะ
อันนี้คือตัวนิ้วค่ะ หรือว่าภาษาไทยเราเรียกว่ากระท่างน้ำจะคล้ายๆกิ้งก่าเลย แต่ว่าตัวนี้เป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกค่ะ
อ๋อเหรอ
อาจารย์เป็นคนค้นพบค่ะ
เราไม่เคยเห็นเลยเนาะนี่ตัวอะไรคะลูกขา
ค่ะ อันนี้หนูพูดได้เหรอคะ
พูดได้ค่ะ
แก๊งตัวทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้
อันนี้ชื่อตุ๊ตู่ค่ะตุ๊ตู่
เป็นอะไรลูก
ตะกั่วค่ะ กลุ่มเดียวกันกับ ค่ะ
กวดอ๋อมาต่อทางนู้นค่ะไปปลาอะไรคะลูกขา
ปลาหมอทะเล เป็นสปีชีส์ชนิดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ตัวนี้
โอ้โหอันนี้คือโครงกระดูกอะไรลูกขาของปลอมของจริงเนี่ย
เป็นของจริงค่ะของอาจารย์ใหญ่ค่ะ
ว้ายแต่ละเออ เออแล้วเนี่ยลูก
ทารกค่ะ มนุษย์เสียชีวิตในครรภ์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ได้รับการบริจาคตัวอย่างมาค่ะ
อ่ะดูข้างบนกันต่อดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
มาชั้นสองค่ะวุ้ยมาเจอนี้เลยอันนี้ใหญ่มากอันนี้คืออะไรลุงปัน
ค่ะวานบูด้านะคะ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นกะโหลกศีรษะของเขาอย่างเดียวค่ะ
ที่ใหญ่มากๆบางวันนี่คือใหญ่มากเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ มันเคยเป็นบริเวณที่บุเยื่อไขมันค่ะ เพื่อใช้ในการรับเสียงสะท้อนเวลาเขาติดต่อกันด้วย echolocation
ปลาวาฬหรือปลาต่างๆติดต่อด้วยเสียงแอคโค
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย ใช่ค่ะ
อ่ะไปดูต่อค่ะลูกนี้
อันนี้เป็นโครงกระดูกของสัตว์เท้ากีบค่ะ ตัวนี้เป็นม้า พี่ก้องทราบไหมคะว่าเป็นกีบคู่หรือกีบเดี่ยว
ม้า นี่นะเห็นมันชัดๆเป็นกีบเดียวเนี่ย
ส่วนที่พี่ก้องกำลังชี้อยู่นะคะ เป็นส่วนที่เขาใช้ในการเคลื่อนที่
เขาไม่เดินด้วยฝ่าเท้าเขาเดินด้วยนิ้ว
ใช่ค่ะ เช่นเดียวกันกับตัวนี้ค่ะควายนะคะ
ม้าอ่ะมาดูกลีบควาย
ควาย ตัวนี้ควายค่ะ
บัฟฟาโลอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวังเข่า
อุ้ย ตายเกือบชนเขาก็พัง
ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น
ควาย นี่สองกีบ
ใช่ค่ะ เป็นกีบคู่ค่ะ
อันนี้นิ้วและนี่คือข้อเท้า
ใช่ค่ะ เป็นหน้าแข้ง ตรง station เนี้ยค่ะ เราจะเห็นลักษณะร่วมกันนะคะ ไม่ว่าเราจะคอสั้นหรือคอยาวเรามีเหมือนกันค่ะ เราจะมีจำนวนกระดูกคอที่เท่ากันจำนวนใช่ค่ะ
อย่างเช่นยกอย่างอันนี้ของควายสามสี่ห้าหกเจ็ดสามสี่ห้าหกเออเจ็ดว่ะ
เรามีเท่ากันหมดค่ะเป็นเจ็ดชิ้นเหมือนกันค่ะ
คนก็เท่าไหม มีเจ็ดชิ้นเท่ากันหมดทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่ะไปต่อกันที่ห้องเต่าดีกว่าไปค่ะอ๋อมีกลิ่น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 
มีกลิ่น เป็นกลิ่นสางๆใช่ไหมคะ ที่มาของกลิ่นเพราะว่าเต่าอ่ะเราจะจัดเก็บตัวอย่างเขาไม่เหมือนกับตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตอื่น เราไม่สามารถเอาเครื่องในข้างในออกมาได้ อบแห้งเขาได้อย่างเดียวค่ะ มันก็เลยมีกลิ่นออกมาตามเวลาค่ะ
อ๋อต่อไปอันนี้คือ
อันนี้เป็นโครงกระดูกของตะภาพม่านลายค่ะ เป็นตะภาพที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นตอนที่มีเนื้อหนังนะคะ พี่ก้องทราบไหมคะว่าเราจะแยกตะภาพกับเต่าออกจากกันได้ยังไง
กระดอง
ลักษณะกระดอง ส่วนของตะภาพเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูลักษณะของกระดองเขาจะมีหนังหุ้ม ถ้าสังเกตดูข้าง บนเต่าเนี่ยไม่มีหนังหุ้มนะคะ แล้วก็จะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วกระดองเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของกระดูกสันหลังเขาค่ะ
อ๋อ
มันคือส่วนที่พัฒนาจากกระดูกซี่โครงเป็นแผ่นออกไปคลุมตัว ไฮไลท์เลยก็คือถ้าใครมาห้องนี้เนี่ยควรจะแยกได้แล้วว่าเต่าแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม เต่าทะเล เต่าน้ำจืด แล้วก็เต่าบก ลักษณะภายนอกแยกจากกันชัดเจน โดยเราสังเกตจากระยางของเขาหรือว่าขาข้างหน้าได้นะคะ ถ้าเป็นเต่าทะเลพี่ก้องดูด้านบนได้นะคะจะมีลักษณะเป็นใช้ว่ายน้ำค่ะ
เป็นครีบ ไว้น้ำ
เต่าบกค่ะ ลักษณะเท้าเขาจะเหมือนเท้าช้าง
อ๋อใช่ไหม
ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเป็นใบพายมีกรงเล็บนิดหน่อย
เราไปห้องแมลงกันไหมคะ
ได้ค่ะ
ไป มาค่ะห้องนี้คือห้องแมลงนะคะน้องปัน
ค่ะ แมลงเป็นสัตว์ที่มีความหลากหลายที่สุดด้วงนะคะ หรือกลุ่มแมลงปีกแข็ง
แมลงปีกแข็ง
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความหลากหลายที่สุดในบรรดาแมลง อันนี้ก็ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น ชนิดค่ะ
โอ้โห
ชนิดนะคะ edible insect นะคะก็เป็นแมลงที่รับประทานได้ มีแมงดานาจักจั่นพวกนี้นะคะ อย่างผีเสื้อพวกนี้นะคะ แล้วก็มีทั้งผีเสื้อกลางวัน ผีเสื้อกลางคืนค่ะ
เออต่างกันยังไงลูก
ถ้าผีเสื้อกลางคืนจะเป็นอันนี้ค่ะ จะมีความแตกต่างกันสีเขาจะซีดๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นผีเสื้อกลางวันเนี่ยสีจะสวยงามกว่า มี pattern มีลายที่สวยกว่าค่ะ
อืม อันนี้แมลงเลยลูกอันนี้ตัวใหญ่มากเลย
อันนี้เป็นตั๊กแตนกิ่งไม้ค่ะ เป็นแมลงที่ยาวที่สุด อันนี้เราก็จะ represent ว่าแมลงมันสามารถพรางตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมอะค่ะ เพื่อเพิ่มความสามารถในการอยู่รอด
อืม อ่ะนี่ก็คือห้องแมลงนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งบอกก่อนเลยว่านี่พาลูกหลานมาเดินนี่จะได้ความรู้มากเปิดทุกวันไหมวันนี้ปัน
เปิดจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ หยุดวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
และ แสดงว่าต้องพาลูกหลานมาเดินเนี่ยต้องเป็นวันช่วงปิดเทอม
ใช่ค่ะ
ต้องลงทะเบียนก่อนไหม
ไม่ต้องค่ะ สามารถ walk in เข้ามาเดินได้เลย เว้นแต่มาเป็นหมู่คณะ ขอให้ทำหนังสือแจ้งนะคะ
ติดต่อเข้ามาก่อนเลย
ทางอีเมลของภาควิชาได้เลยค่ะ
ให้ดูค่ะขึ้นให้เลยค่ะอีเมลของวิภาควิชาค่ะนะคะทำเรื่องมาก่อนดีกว่าอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะพี่ก้องขอบคุณมากปัญจาได้ความรู้มากๆเลยคิดว่าแต่ไม่มีอะไรพอดูรู้สึกโอ้โหได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยขออนุญาตนะจะพาผู้คุณผู้ชมไปกินข้าวก่อน
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เนี่ยหิวมากตรงบรรทัดทองลูกนะ
ค่ะ
ขอบคุณปันมากนะจ๊ะดีจ้ะ
ค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อู้ตายแล้วอย่างจะเดินเที่ยวในพิพิธภัณฑ์แล้วก็มาหาน้องปอดีกว่ามาดูซิวันนี้มีของดีอะไรไหมพี่บ้างสวัสดีครับปอค่ะ
สวัสดีครับพี่ก้องครับสวัสดีแฟนรายการช่องสามและแฟนรายการตามก้องไปเจนี่เช้าวันเสาร์ทั่วประเทศด้วยนะครับทุกผู้ชมครับเกือบจะแปดนาฬิกาตรงแล้ววันนี้เป็นเสาร์สุดท้ายยี่สิบเจ็ดกันยายนพี่ก้องขอมาว่าเฮ้ยใกล้สิ้นเดือนแบบนี้โรงงานต้องมาแล้วแหละ
ถูก
ข้อดีของโรงงานมาเองคือไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางถามพี่ก้องแบบนี้ปกติจะเห็นสินค้ามาขายของบนหน้าจอราคาสูงสุดอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็สูงสุดก็ สองพันเก้าร้อย
อ่ะ สองพันเก้าร้อย
ต่ำสุดก็แปดแปดแปด
วันนี้แปดแปดแปดผมก็ไม่ให้จ่าย
อ้าว
แปดร้อยผมก็ไม่ให้จ่าย
ทำไมอะ
เพราะผมมาตรงจากโรงงานวันนี้ผมจะให้ต่ำกว่าเจ็ดร้อย
โอ้โห
ทั้งหมดทั้งมวลหมดหน้าจอผมให้จ่ายแค่หกร้อยห้าสิบบาทวันนี้ใครเปิดช่องสามใครดูรายการตามก้องไปเจนี่เช้าวันเสาร์ยี่สิบเจ็ดกันยายน เสาร์สุดท้ายของเดือนทั้งทีนะครับผมจัดโปรหนักๆหมดหน้าจอแค่หกร้อยห้าสิบบาทและโปรนี้ไม่มีบวกอะไรเพิ่มเพราะผมจะบริการส่งฟรีพี่ก้องคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มครับ
ถ้าคุ้มต้องมีมากกว่านี้
หลายคนคิดว่าหนึ่งชิ้นหรือเปล่าเปล่าวันนี้ให้ของทั้งหมดเก้าชิ้นประกอบไปด้วยครับงาดำผสมกระเทียมผสมคอลลาเจน
เออ
type two ครับให้กล่องที่สองให้กล่องที่สามและใครโทรมาก่อนแปดนาฬิกาตรงครับผมจะให้เครื่องดื่มรังนกแท้ฟรีเพิ่มอีกหกขวดครึ่งโหล้เพียงแค่หกร้อยห้าสิบบาทและผมบริการส่งฟรีแบบนี้คุ้มหรือไม่คุ้มครับ
โอ คุ้มมากๆเลยเก้าชิ้นนะคะที่สำคัญสุดเลยอันนี้เป็นสูตรพิเศษด้วย
ครับ ถูกต้องครับอันนี้เป็นสูตรเฉพาะโรงงานของเราอ่ะให้ดูส่วนประกอบนิดหนึ่งครับนี่คืองาดำยี่ห้อลิปเน็ตเหมือนพี่ก้องทักครับส่วนประกอบมีทั้งงาดำมีทั้งคอลลาเจน type two และสูตรเนี้ยเพิ่มสารสกัดกระเทียมเข้าไป
โอ
ย้ำว่าเพิ่มสารสกัดกระเทียมเข้าไปเนาะวันนี้สามกล่องจ่ายหกร้อยห้าสิบบาทและใครโทรมาก่อนแปดนาฬิกาตรงครับตัวรังนกแท้หน่อยปกติหนึ่งขวดเราขายอยู่สี่สิบห้าบาทหกขวดคือสองร้อยเจ็ดสิบบาทวันนี้ขออนุญาตแถมให้ฟรีหมดหน้าจอย้ำว่าหกร้อยห้าสิบบาทงาดำผสมคอลลาเจน
้ นี่ อืม
type two ผสมกระเทียมสามรังนกอีกหกใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดก่อนเปิดโปรครับให้ดูโรงงานของเรานิดนึงเนาะวัน้นี้ใครเปิดช่องสามใครดูรายการตามก้องไปเจนี่อยู่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทำราคาแบบนี้ได้เพราะผมมาตรงจากโรงงานเองครับในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนหมดหน้าจอยืนยันว่าจ่ายหกร้อยห้าสิบบาทงาดำผสมกระเทียมผสมคอลลาเจน
โอ อืม
type two สามกล่องกินได้สามเดือนครับรังนกฟรีอีกหกขวดหมดหน้าจอย้ำนะว่าจ่ายเพียงแค่หกร้อยห้าสิบบาทใครสนใจโทรครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดบางคนลังเลบางคนตัดสินใจฝากพี่ก้องเชิญชวนแฟนรายการหน่อยว่าหมดหน้าจอหกร้อยห้าสิบบาทคุ้มขนาดไหนครับ
อย่ารังเลตัดสินใจเลยค่ะเพราะจริงวันนี้ที่น้องปอมานี่มันถูกที่สุดแล้วแล้วคุ้มที่สุดแล้วเก้าชิ้นนะคะราคาเพียงหกร้อยห้าสิบบาทคุ้มที่สุดค่ะ
ครับ ห้าสิบบาท คุ้มจริงๆนะนั้นใครดูรายการอยู่ย้ำนะศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด แปดครับไปดูโปรรอบที่สองพร้อมกันเลยครับกติกาที่เดียวครับให้โทรก่อนแปดนาฬิกาตรงหมดหน้าจอหกร้อยห้าสิบบาทงาดำผสมสารสกัดกระเทียมผสมคอลลาเจน type two สามกล่องรังนกฟรีอีกหกขวดหมดหน้าจอเก้าชิ้นจ่ายหกร้อยห้าสิบบาทย้ำเบอร์ครับศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด แปดครับให้ดูส่วนประกอบของรังนกที่เอามาแถมนิดนึงของเราเป็นรังนกแท้ครับข้อดีคือใส่นานะและคอลลาเจนลงไปหนึ่งขวดเราขายสี่สิบห้าบาทหกขวดคือสองร้อยเจ็ดสิบบาทยันเจ้าตัววันนี้หมดหน้าจอยืนยันว่าจ่ายหกร้อยห้าสิบบาทงาดำผสมสารสกัดกระเทียมผสมคอลลาเจน type two สามกล่องครับรังนกฟรีอีกหกขวดหมดหน้าจอเก้าชิ้นจ่ายหกร้อยห้าสิบบาทศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด แปดเบิ้ลสองชุดวันนี้เรามีของแถมครับยันเจ้าตัววันนี้หมดหน้าจอยืนยันว่าจ่ายหกร้อยห้าสิบบาทศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด แปดโทรก่อนแปดนาฬิกาตรงครับ
โอ้ยตายแล้วขอบคุณมากน้องปอค่ะพี่อ้อมขออนุญาตกลับไปนิดนึงนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ก้องครับได้เลยครับ ได้ครับขอบคุณพี่ก้องครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ถนนบรรทัดทองนะคะเรียกว่าเหล่าบรรดาพวกคนเก๋ๆที่มากินข้าวกันนะคะวันนี้เราก็จะมากันที่ร้านนะคะวารีธารานะคะซึ่งบอกก่อนเลยว่าอาหารเขาเป็นอาหารไทยแต่อร่อยมากๆเลยตรงข้ามกับจุฬาซอยแปดหาง่ายๆมาเลยนะคะโอเคค่ะไปข้างในกันดีกว่านะคะไปค่ะ มาอยู่ในร้านแล้วค่ะ อยู่ที่นี่นะคะ ร้านชื่อ
วารีธาราค่ะ
วารีธารายนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องเดียกับเชฟเปียวสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้จักน้องเดียมานานแล้วเพราะอาหารที่นี่เขาอร่อยมากๆเลย
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
มีหลายมีหลายร้านด้วย นอกจากมีร้านนี้วารีธาราแล้วยังมีร้านอื่นด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถามก่อน ร้านวารีธาราอยู่ตรงข้ามจุฬาซอยแปด
ตรงข้ามจุฬาซอยแปดค่ะ หาง่ายริมถนนบรรทัดทองค่ะ
จะรถตรงไหน
จอดรถง่ายมาก จอดที่อาคารมินทาวเวอร์จุฬาซอยสิบค่ะ แล้วก็เดินข้ามถนนมานิดเดียวถึงร้านเลย
อ่า ถึงร้านเราเลยนะคะ แล้วบอกก่อนนะเชฟ่เปรียวขาวันนี้จัดเมนูก็หลายอย่างมากเลย
ใช
จริงๆในงานนี้ร้านนี้มีกี่เมนูคะ
เยอะมากเลยค่ะ
ประมาณ
ประมาณ
สักร้อยอืม
ประมาณร้อยเมนูค่ะ
แต่วันนี้มาคือไฮไลท์จุดเด่นที่คนเขาชอบสั่ง
ใช่ค่ะ
ได้เลย
แล้วก็บอกอาหารน่ะราคาสูงจัง
ไม่จริงเลยค่ะบรรทัดทองไม่ได้มีแต่ของแพงเพราะว่าอย่างเช่นเมนูที่เราอยากแนะนำวันนี้นะคะข้าวกะเพราปูจานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
นี่เป็นปูเยอะๆอย่างนี้เลย คุณดูนะคะปูแน่นๆอย่างนี้เลย
ใช่
เราใช้ปูสามอย่างนะคะ
ว้าว
ก้ามปูอ่อนนะคะ ที่ไม่มี
อืม
อาเซียนตรงกลางแล้วก็มีไข่ปูแล้วก็เนื้อปูค่ะ
จัดจ้าน
อร่อย
จัดจ้านค่ะแล้วปูสดราคาเริ่มต้นของร้านเราจริงๆเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นจะเป็นข้าวราดหอยลายพริกเผาค่ะแล้วก็ไม่ต้องกังวลกับการต้องแกะเนื้อหอยเพราะว่าเราใช้เนื้อหอยลายล้วนๆรสชาติอร่อย
อันนี้ อร่อย
ปลากระพงทอดเรามีข้าวให้ด้วย
นี่ เนี่ยจานนี้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
ฮะ
เก้าขีดค่ะ
ตัวนี้เนี่ยแปดถึงเก้าขีด
เกือบโลอ่ะ
ใช่ค่ะ
พร้อมข้าวลองกินเลยต้องเอาน้ำปลาราดน้ำปลาเด็ดยังไง
น้ำปลานะคะ เราใช้หัวน้ำปลาแท้นะคะ แล้วก็เราก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ในการเคี่ยว มันก็จะมีความหอมของน้ำตาลมะพร้าวด้วยค่ะ รสกลมกล่อมค่ะ ไม่เค็มจัดค่ะ
เสียงกรอบไหมล่ะอืม
ซีฟู้ดของเรานะคะ ก็จะใช้มะนาวแท้นะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนแท้ค่ะ
อืมสุดยอด
อีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านเรานะคะจริงๆร้านเราเนี่ยเป็นร้านที่สนับสนุนประมงพื้นบ้านอาหารที่มาส่งตรงมาจากประมงพื้นบ้านอย่างเช่นตัวปลาทูทอดปลาทูทอดอันเนี้ยค่ะทานได้ทั้งตัวก็เลยให้เชฟเนี่ยแล่เอาก้างออกแล้วทอดกรอบทั้งตัวก็คือทานได้ตั้งแต่หัวถึงหาง
อืม เนี่ย อืม ทั้งตัวปลาทูรสชาติดีมากเลยอ่ะ
ตัวนี้ไม่ได้มีขายทั่วไปชื่อหอยหินงามเราจะได้มาแล้วแต่ว่าตามฤดูกาลของเขาค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวหอยเนี่ยมันใหญ่มากจะอร่อยเมื่อผัดกับพวกที่มีรสชาติจัดจ้านนิดนึงอย่างวันนี้เราทำเป็นผัดพริก
อืม
โหระพา
โหระพา
แล้วเจ้าหอยแครง
อืม
กับความหนึบของไอ้หน่อไม้ทะเลถูกไหมนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หอยหินงาม
กับการเอาเขาเรียกแกงหอยอ่ะ
ค่ะ
ใช่เอ็นหอยคล้ายๆ
อืมเป็นหอย
อันนี้หอยหินงาม
ปลาหมึก
ผัดไข่เค็ม
อ่า
เห็นแล้วว่ามันแบบ
อืม
มีความครีมมี่สูงมาก
แดง เออ
ความลับของเราก็คือ
หนึ่งจานเราใช้ไข่แดงเค็มห้าฟองค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ ปลาหมึกของเราก็จะไม่เหนียวไม่เหนียวค่ะ เรามีความกรอบ
ครีมมี่ มันมันกรอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แกงส้มเนื้อปลาทะเลไหลบัว ทำไมเราใช้คำว่าเนื้อปลาทะเล เพราะว่าอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเราอ่ะสนับสนุนชาวประมงพื้นบ้าน
บะวง
แล้วแต่ว่าวันนั้นๆจะมีปลาอะไรส่งมาที่ร้าน เราก็จะเลือกเนื้อปลาที่มันเหมาะสมกับเมนูเนี่ยมาทำ อย่างเช่นวันนี้ค่ะ จะเป็นปลากระพงแสม
ปลากระพงแสมหรือว่าปลาคลืดคลาดนะคะ เนื้อจะมีความมันแล้วก็นุ่ม รสชาติจะคล้ายๆกับปลากระพงขาวค่ะ แต่ว่ารสชาติจะจัดกว่า เนื้อจะแน่นหน่อยค่ะ
น้ำอร่อยมากซดอร่อยมากเลยอ่ะ หากินที่แบบราคานี้ไม่มีแล้วค่ะ นี่คือเซ็ตของ
ปลาเต่าเต้ยหม้อไฟค่ะ ตัวปลาเต่าเต้ยเนี่ยเราใช้ปลาเต่าเต้ยตัวใหญ่นะคะ เสิร์ฟหนึ่งตัว ซึ่งเซตนี้ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห ใจไม่อยู่
เดี๋ยวระหว่างรอเหลืออีกหนึ่งจาน หล่นปูค่ะหล่นเนื้อปู
หอนปูค่ะ
คือเป็นของหากินยาก คือเราอะตั้งใจดีไซน์ออกมาให้รสไม่จัดมาก ทานได้ทั้งจาน
ปลาอร่อยมาก
รสมาก เดือดแล้วค่ะ ปลาเต่าเต้ยคุณดูเนื้อปลา คุณดูเนื้อปลาเต่าเต้ยที่เหมือนกับสำลี เนื้อปลาบางอันเนี่ยมันจะไม่เนียนเท่านี้เนาะ ที่อื่นบางทีนะร้านอาหารจีนขายตัวสามสี่ห้าพันนะ นี่ค่ะคือที่บรรทัดทองเลย สุดยอดของเมนูนี้นะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ค่ะ วารีธาราค่ะ ต้องจำชื่อดี เดี๋ยวจะลองชิมน้ำให้ดูนะคะ
น้ำซุปที่ร้านเราจะเป็นซุปผักนะคะ เพราะว่าจะไม่ได้กลบกลิ่นของเนื้อปลาค่ะ จะทำให้เนื้อปลาเวลาลวกแล้วก็คือโดดเด่น จะเป็นน้ำซุปที่มีขิงค่ะ
อร่อยมากเลย ใส่น้ำจิ้มสองมีสองแบบให้เลือกคือแบบนี้คือ
จิ้มเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวกับแบบ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เนื้อปลาเนี่ยพอเราลวกพอดีในหม้อไฟอะค่ะ
เดี๋ยวกินปลาให้ดู
มันจะมีความหวาน
ปลาสดมากค่ะ จะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ
นวลมาก บอกหน่อยเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ เชิญเลย
ร้านวารีธาราอยู่บรรทัดทองนะคะ เบอร์โทร ศูนย์สอง ค่ะ สองหนึ่งเก้า ห้าสองเจ็ดหนึ่ง ค่ะ เปิดมื้อเที่ยงจะเปิดเที่ยงถึงบ่ายสามโมงค่ะ ส่วนมื้อเย็นเปิดสี่โมงครึ่ง เอ่อ ถึงสี่ทุ่มค่ะ เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ ปิดร้านทุกวันจันทร์ค่ะ
โอ้
เรามีบริการ Delivery ด้วยนะคะ แล้วก็ Grab แล้วก็ ไลน์ แมน ด้วย
บอกก่อนเลยนะคะวันนี้มีความสุขมากๆเลย ไปเดินที่พิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็มากินอาหารอร่อยๆที่ร้านวารีธาราที่จุฬาซอยแปดตรงนี้มีความสุขมากๆเลย ต้องขอบอกว่าเทปนี้
ตรงนี้
กล้องเรคคอร์ดค่ะ
ค่ะ record
อร่อยจริงๆค่ะที่ร้านนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับรายการตามก้องไปเจอนี่นะคะ ทุกวันเสาร์ตอนเช้าแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าตลอดทั้งเทปนี้นะคะ ก้องได้พาทุกคนนะคะ ไปสัมผัสโลกธรรมชาติที่น่าทึ่งในพิพิธภัณฑสถานธรรมชาติวิทยาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เรียนรู้เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ไปอิ่มอร่อยกับอาหารทะเลสดๆที่วารีธารา เรียกว่าครบรสทั้งความรู้ความฟินในมื้อเดียวกันจริงๆค่ะ ความประทับใจในวันนี้ก็จะขอเก็บไว้ในใจเลยนะคะ